สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับ วันนี้ มีข่าวดีข่าวล่าข่าวด่วนนะครับผมอันนี้คือผม เช็ค เรียบร้อยแล้วนะครับจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้และก็จาก ตัวแทนหรือว่าจากฟาร์มที่ ทำเรื่องส่งออกวัวเนื้อนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า เวียดนามตอนนี้ อนุมัติ ผ่าน เรียกใช้ วัวเนื้อจากไทย แล้วพี่น้องครับนะฮะ วันที่จะไปส่งแน่ๆเนี่ยผมเองก็ยังบอกวันให้ไม่ได้แต่ ที่รู้มาก็คือว่าตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะมีออเดอร์เข้ามาล็อตแรกก็คือ 7,000 ตัว นี่คือข่าวด่วนข่าวล่าผมเช็คมาเมื่อเช้านี้เองพี่น้องครับหยกหยกหมาดๆเลยนะฮะ จาก แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็มีหลายๆสายข่าวหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นทางช่องทีวีแล้วก็ช่อง YouTube เองก็ นำเสนอข่าวนี้เหมือนกันก็เลยต้องรีบแจ้งพี่น้องชาววัวเพื่อไม่ให้ตกข่าวเชื่อว่าสถานการณ์ราคาวัวสิ้นปีนี้ยังไงก็ปรับขึ้นกระเตื้องขึ้นแน่นอนพี่น้องครับใจเย็นๆนิดนึงรอสักครู่นะฮะรอแป๊บหนึ่งใจร่มๆนะครับทนรอมา หลายเดือนหลายปีแล้วรออีกนิดเดียวพี่น้องครับเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะฮะเดี๋ยวในเรื่องของจีนของ ไปลาวแล้วก็ข้ามไปจีนเนี่ยเดี๋ยวก็จะคงจะตามมาเอาละครับพี่น้องครับวันนี้พูดจาภาษาวัว มา ช่วยหมอชัยเปิดราคาวัวพี่น้องครับวันนี้มีทั้งฮินดูบาซินตัวนี้ สวยมากๆพี่น้องแล้วก็ยังมีชาโลเล่ ให้ได้เลือกซื้อเลือกชมเลือก เทียบราคาด้วยเดี๋ยวไปพบกับหมอชัยกันครับ สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมหมอชัยฮะที่ส่วนมากคน
ครับ
แถบระยองก็จะเรียกกันว่าหมอชัยครับ
ครับ
ก็เป็นหมอผสมเทียมวัวด้วยเลี้ยงวัวด้วยฮะ
ครับ ครับ
ทั้ง เลี้ยงแพะด้วย
ครับ
วัวด้วย เอามันทุกอย่างที่ขวางหน้าครับแล้วเป็นหมอผสมเทียมวัวด้วย
สัตว์เคี้ยวเอื้องนี่หมอทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างครับผม
วัวควายแพะแกะได้หมดเลย
ได้หมดฮะ
ครับเบอร์โทรติดต่อครับหมอ
087
ครับ
144
ครับ
2186
ช่องทางอื่นมีไหมครับ Facebook อะไรมีไหม
ไม่มีฮะผม
อ๋อหมอไม่เล่นเฟซ
ไม่เคยเล่นฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็น FC ต่างประเทศก็เดี๋ยวลองทักคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวพูดจาภาษาวัวเนี่ยจะเป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะ
จะ ครับ
วันนี้หมอชัยนะครับ จะมาเปิดราคา ฮินดูบาซินพี่น้องครับตัวนี้หมอชัยเห็นบอกว่าการันตีในเรื่องความสวยเลยเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเนี่ยดูรายละเอียดนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดเลยว่าตรงตามตำราที่หมอชัยบอกหรือเปล่านอกจากนั้นยังมีชาโลเล่อีกกี่ตัวครับหมอที่จะเปิดราคาวันนี้
ตอนนี้เหลือ4ตัวครับ
อ่ะครับ
ที่
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวดูวัวหูก่อน
ครับ
เอาละครับหมอครับตัวนี้เป็นใครมาจากไหนครับชื่ออะไรครับ
อ๋อตัวนี้เขาชื่อแดงหยุดโลกครับ
ครับ
ที่จริงเราก็ เหมือนจะตามเขาเนาะเพราะว่าที่จริงเขามีดำหยุดโลก
ครับ
แต่อันดำหยุดโลกนะเขาคือเขาดำจริงๆ
ครับ
เขาเลยตัวนี้แดงหยุดโลกคือแดงจริงๆครับไม่มีกระแม้แต่นิดเดียว
ครับ โอเคอันนี้คือชื่อนะครับ
ครับตัวนี้แดงจริงฮะ สมเชื่อ
พ่อแม่เขาเป็นใครครับหมอ
อ๋อพ่อเขาคือเป็นเขาเป็นลูกดวงตะวันฮะ
ครับ
ลูกดวงตะวันนี่แล้วก็แม่เขาเป็นสายเจ้าเพชรกับมาริโอฮะ อันนี้ถ้าพูดถึงว่าสองสายนี่ทุกคนจะต้องรู้จักหมดถ้าคนเล่นอินโดบราซิลนะ
ครับ ครับผม ใครไม่รู้จักสองชื่อนี้ก็ไม่ใช่สายฮินดูแล้วใช่ไหมหมอ
ใช่ถูกต้องครับ เพราะสายอินโดที่จริงแล้วสายเจ้าเพชรเนี่ยคือหนึ่งในพูดกันจริงๆแล้วหนึ่งในสยามเลย
<laughs> ครับ
ว่าเป็นวัวที่หูจัดมาก
ครับ
ในบรรดา เมื่อตั้งแต่5 ปีที่แล้วลงไปนะ
ครับ
เจ้าเพชรนี่จะเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ
ผมก็ชอบแต่ว่าเขาก็ยังเป็นสายขาวอยู่
ครับผม
แต่สายขาวสายโบ๊ทนะ
ครับ
แต่ว่า ลูกหลานเขาออกมานี่มีแดงก็ไม่เท่าไหร่ฮะ
ครับ
แต่ถ้าแดงแล้วต้องเป็นอันดับหนึ่งครับ ลูกเขา
เริ่มถามนิดนึง หมอชัย เลี้ยงวัวหูมาเนี่ยอยู่ในวงการวัวหูนี่มากี่ปีแล้วครับ
ถ้าพูดถึงว่าวัวหูเนี่ย
ครับ
ที่จริงแล้วนะผมมีชื่อเสียงได้ทุกวันนี้มาจากวัวอินโดบราซิลก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ30 ปีฮะ
โอ้โหพี่น้องครับไม่ใช่ธรรมดาครับนี่คือรุ่นครูรุ่นกูรูนะครับรุ่นอาจารย์นะฮะต้องเรียกอย่างนั้นเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยมีแดงหยุดโลกมานำเสนอเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องให้พี่น้องได้ดูเนื้อดูตัวชัดๆใกล้ๆนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ
เกื อบ 30 ปีครับ ครับ ครับ
เอาละครับพี่น้องครับผมเปลี่ยนมุมกล้องให้พี่น้องได้เห็นเนื้อเห็นตัวก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะไปบอกราคา ส่วนสูงวัดเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่ครับหมอท้ายสูงเท่าไหร่ครับ ท้ายสูงเท่าไหร่ครับวัว
เมื่อกี้ 145 บวกครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่
145 บวก 145 บวก ครับวัวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับหมอ
อันนี้ก็อยู่ประมาณ13 ถึง 14 เดือนฮะ
13 ถึง 14 เดือนหมอครับฮินดูบราซิลเริ่มทับได้ตอนอายุเท่าไหร่
ครับ ก็ที่จริงจะให้เขาเต็มที่จริงๆแล้วก็อยู่ประมาณ3 ปีฮะ
ประมาณ3 ปี
แต่ถ้ารีดน้ำเชื้อจริงๆถ้าอยู่ที่ความสมบูรณ์ของวัว บางทีก็24 เดือน25 เดือนขึ้นไปครับ
ครับ
นะประมาณนั้น2
ครับ
ปีประมาณ
แสดงว่าตัวนี้โตอีกเยอะเลยเนี่ย
โตเยอะครับ
โตอีกได้เยอะเลย
โอ้ตัวนี้โตเยอะครับ
ครับเต็มร่างกี่ปีครับหมอวัวฮินดูบราซิล
วัวอินโดบราซิลถ้าเต็มร่างถ้าจะให้แบบสมบูรณ์จริงๆแล้วว่า
ครับ
เขาสุดไม่โตแล้วนะประมาณ5
ครับ
ปี
ประมาณ5ปี
ครับ อันนั้นเขาจะสุดแล้ว
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ <coughs> ใบหู เราวัดได้ที่ประมาณ
76 บวกครับ
76 บวกพี่น้องคือความยาวตั้งแต่ปลายถึงโคนนะเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ครับ
ปลายถึงโคนนะครับ
เขาจะเป็นวัวที่หูยาวจัดมากตัวนี้
นะครับ ตัวนี้ตรงตามตำราหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมหมอ
ครับผม
จุดเด่นของเขานอกจากใบหูแล้วมีตรงไหนอีกครับหมอ
ใน จุดเด่นของเขาที่ใบหูหนึ่งกระทู้ขา เขาจะยืนดีมาก
ครับ
แต่ว่าเราไม่ค่อยจะได้เล่นเขานะแต่ว่าคือเขาจะเป็นวัวที่โครงสร้างดี
ครับ
ถ้าโครงสร้างไม่ดีหมอคงไม่เอามาแน่นอน
ครับผม
ครับ แล้วก็
ลึงก็สวยพี่น้อง
ไม่ว่าหางไม่ว่ากระทู้ขาหรือว่าข้อขาเขาจะดูแล้วเป็นวัวที่แข็งแรงมาก
ครับ ครับ
ครับ แล้วกินเก่งฮะ
ครับผม
แต่ตั้งแต่เริ่มแรกที่ผมเอามาเนี่ยคือเขาจะเป็นวัวที่ผอมมาก เป็นวัวที่ผอมมากครับคือไม่ได้ขาดการดูแล
ครับ
แต่มาอยู่กับผมผมว่าตัวนี้ในบรรดาที่ผมซื้อมาตั้งแต่ที่แรก
ครับ
ผมเอามาตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งครับไม่ได้เป็นสองรองใคร
ครับ วัวตัวนี้เนี่ยดูสภาพแล้ว
ครับ
ไม่ผอมนะ
ครับแต่ตอน
ถ้าปกติฮินดูบราซิลเนี่ยจะผอมกว่านี้ใช่ไหมหมอ
ครับผมครับ
พี่น้องดูใบนะครับ ใบสวยมากใบกลางสวยมากพี่น้องนะฮะ
คือวัวบราซิลก็อย่าลืมนะครับมันจะมี
ครับ
ใบเล็ก
ครับ
กับใบใหญ่
ครับ
บางตัวใบแคบ แต่ตัวนี้มันได้ครับมันได้ใบใหญ่แล้วกว้าง
ครับ
ฮะ
คือกลางเนี่ยกว้างมากพี่น้องนะฮะ
กว้างมากครับแล้วเป็นวัวที่ใบใหญ่
โคนกำ กลางบาน
ครับ
ปลายก้อยด้วย
ใบก้อยด้วยฮะ
นี่พี่น้องดู
ครบเซตเลย
นะฮะ แล้วที่สำคัญตัวนี้เชื่องมากๆเลย
เชื่องครับ
นะครับเล่นได้ทุกอย่างพี่น้องดูข้อขานะ ดูกระทู้ขานะครับ สวยงามครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ยฮะ เอาละครับหมอครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
ถ้าเปิดจริงๆแล้วผมเปิดอยู่แค่200,000ฮะ แต่ว่าราคาไม่ได้ยืนพื้นนะฮะ200,000
คุยได้
ครับคุยได้ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ เพราะว่าวัวเนี่ยมันถึงจุดของเขาแล้วเขาต้องไปอยู่กับ
เนี่ยฮะ
เจ้าของเขา
ครับ
ถ้าใครเป็นเจ้าของเขาซื้อไปคนนั้นคือเจ้าของของเขาเขาจะเป็นวัวที่เชื่องมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ใบหูเขาโตหนึ่งใบหูเขาโตแล้วเขาเป็นใบใหญ่
ครับ ครับ
ถ้ามีแต่ที่ผมดู ตามที่ผมไม่ซื้อนะ
ครับ
คือใบหูเขาเล็กไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่คือใบหูเล็กน่ะลูกออกมาก็เล็กก็ตามนะ ถ้าเขาใบใหญ่ลูกออกมาแน่นอนครับ คือจะเป็นใบกว้างใบใหญ่ฮะ
ครับผม เอาละครับลำดับต่อไปผมจะขอดูท่าเดินสักนิดนึงครับหมอครับ
เล่นยังได้เล่น
ครับผมนะครับพี่น้องฮะดูท่าเดินนะครับ นี่เป็นท่าเดินของเจ้าแดงหยุดโลกนะครับอายุแค่ 13-14 เดือน
ครับ
เนี่ยครับท่ายืนธรรมชาติเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ยครับ ดูนะฮะ ตัวนี้ 200,000 บาทถ้วนต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ
พิกัดวัวอยู่ที่ไหนนะครับหมอ
อ๋ออยู่นิคมพัฒนา
ครับ
อยู่นิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
ครับ ครับผม
ครับ
เบอร์โทรอีกทีนึงครับ ครับ ครับ
087-144-2186
ครับผม
แล้วถ้าเบอร์ผมไม่ติดก็ขออีกเบอร์หนึ่ง
ได้ครับ ครับ ครับ ครับผม
087-973-4263อันนั้นเบอร์แฟนผมครับ
เน้นสายอีกทีนึงครับหมอเป็นลูกใครนะตัวนี้
ครับ เป็นลูกของดวงตะวันฮะ
ครับ
ที่จริงแล้วถ้าพูดถึงว่าดวงตะวันถ้าหูขนาดนี้ผมว่ายากมากครับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งเขาเป็นลูกชายดวงตะวัน ที่ไม่มีกะเลย แล้วก็แม่ก็มีเป็นสายเจ้าเพชรกับมาริโอ
ครับ
ครับสองสายนี่ถ้าใครได้รู้ถ้าคนเล่นดีดูวาซินจะรู้เลยว่าสายนี่ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
คือแล้วเขาเป็นวัวที่โครงสร้างใหญ่
ครับ
แต่ก็อาจจะติดผอมนิดๆแต่ถือว่าก็
สไตล์ของเขาแหละ
ครับ
นี่ท้ายพี่น้อง
ครับ
นะฮะช่วงท้ายเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยมุมนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะเนี่ยผมให้ดูชัดๆใกล้ๆเลย เนี่ยครับมุมนี้เนี่ยฮะ เอาละครับ 200,000 บาทถ้วนติดต่อเข้ามาครับผม เอาละครับหมอเดี๋ยวเราไปดูชาโลเล่กันครับ
ครับผม
เอาละครับลำดับถัดมาครับหมอครับเป็น
ชาโลเล่ฮะ
ชาโลเล่นะฮะ
ผสมเทียมวอลโว่ไว้
ผสมเจ้าวอนโวไว้ตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้วครับหมอ
ตอนนี้รับประกันเลยครับประมาณ4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนประกันท้องให้ด้วย
ประกันท้องให้ด้วย
ครับท้องที่เท่าไหร่ครับผม
น่าจะเป็นลูกตัวที่3นะฮะ
ท้องที่3พี่น้องครับนะฮะ
ท้อง ที่ 3
วัวสูง100ประมาณ135 นะครับประมาณนั้นเนื้อตัวดีโครงสร้างดีพี่น้องอาจจะดู
ประมาณฮะ
มอมๆหน่อยนะครับเพราะว่าวัวไม่ได้อาบน้ำนั่นเองนะครับชาโลเล่เลี้ยงแบบ
บ้านๆนะ
ธรรมชาติเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับหมอ
ตัวนี้เปิดไว้25ครับถูกๆเลยครับ ท้อง
25,000
25,000ครับ
ประกันท้องวอนโว่4 เดือน
ประกันท้องวอนโว่ผสมเทียมไว้ด้วยครับ
อุ้ยพี่น้องหมอบอกไม่ผิดราคานะ
ครับ ไม่ผิดแล้วฮะ
25,000
25,000ครับ
โอ้ยรีบโทรมาพี่น้องถ้าแบบนี้นะฮะยังไงก็กำไรแน่นอนพี่น้อง <laughs> ไม่ว่าลูกในท้องจะออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็กำไรทั้งนั้นพี่น้องครับแล้วก็ที่สำคัญใส่วอนโว่ด้วย
ตัวผู้หรือตัวเมีย ครับ ครับ
มีใบมีหลอดให้ใช่ไหม
ใบมีครับใบมีหลอดมีครับ
โอเคเลยพี่น้อง 25,000นะโทรมาที่เบอร์หมอชัยได้เลย
ครับ 25,000 ครับ
นะครับถือว่าเชื้อดีนะหมอตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เชื่อดีฮะ
เลือดประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ตัวนี้เลือดน่าจะอยู่ประมาณถึง 60% ฮะ
ครับผมเนี่ยฮะพี่น้องดูเอานะครับ
60% แต่เราจะ 100% คงไม่ได้อะเอาแค่ไปแค่60ก็แล้วกัน
ครับพี่น้องดูโครงสร้างดีหลังตรงด้วยพี่น้อง
ครับ60ถึง 70 ฮะ ครับ
นะครับ 25,000 บาทโทรหาหมอชัยเลยครับ
ครับ
ถัดมาเป็นแบบไหนครับหมอ
เป็นชาโรเล่นะฮะ
ครับ
พ่อ แม่สายชาโรเล่พ่อเป็นบาร์มัน
ครับ
KF68 ครับ
อ๋อ
ผมเป็นหมอเป็นคนผสมเอาไว้เอง
โอ้โหตัวนี้ฝีมือเป็นลูกของหมอชัยเลย
ครับ
เป็นบาเล่พูดง่ายๆ
เป็นบาเล่ฮะ
ครับอย่างนี้เนี่ยลอยกี่โลได้หมอ
อันนี้น่าจะติด400 400นิดๆนะ
น่าจะ400โลพี่น้อง
400 400จะขึ้นฮะ400 ขึ้น
ครับ ครับกระดูกโครงสร้างอันนี้คือเหมาะมากๆสำหรับเข้าขุนเลย
โอ้โหถ้าเข้าขุนตัวต้องตัวนี้ครับ
ครับ
จะมี2ตัว
ครับ
ที่น่าจะเข้าขุนเลยฮะ
ตัวนี้บอกไว้เท่าไหร่หมอ
ตัวนี้บอกไว้32ครับ
32,000
ครับ ตัวนี้ติด400แน่นอน 400กว่าๆด้วยฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ถัวแล้วก็
ตัวนี้น่าจะ400ถึง420นะ
ถัวแล้วกิโลละไม่กี่บาทเองพี่น้อง
ครับ
นะเนี่ยฮะพี่น้องนะดูนะครับ เป็นวัวหญ้าธรรมดานี่แหละพี่น้อง
เป็นวัวหญ้านะ
เนี่ยฮะพี่น้องดูแปลงหญ้านะครับเนี่ยตรงที่หมอชัยเลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีอาหารเลยครับ
เนี่ยพี่น้องดูหน้านะครับนะฮะเป็นบาเล่นะครับแม่เป็นชาโลเล่พ่อเป็นบามัน KF68
ครับเขาก็เลยเรียกมามั่นเล่ครับ
มั่นเล่เล่มั่นนะพี่น้องเรียกแบบไหนก็ได้
ครับ พวกนี้จะกินเก่งมากฮะ
ครับผม
นี่ครับ
32,000 บาทใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหพี่น้อง
ตัวนี้น่าขุนมากครับ
ผมว่ามีขึ้น600 ถึง 700นะตัวนี้นะ
ครับว่าถ้าขุนดีจริงๆ7
ถ้าขุนดีๆนะ
ถึง 8มีครับเพราะตัวนี้โครงสร้างใหญ่มาก
โอ้ อ๋อครับ
ครับ7 ถึง 8มีครับ
ตอนนี้ถ้าโทรมาที่เบอร์หมอชัยก็แค่ 32,000 บาท
ครับ
รีบเลยพี่น้องนะฮะรีบเลยครับผม ลำดับถัดมาก็ยังอยู่กับสายขุนใช่ไหมครับหมอ
ครับสายขุนนะ
ตัวนี้ก็ สายพันธุ์อะไรครับ
ชาโรเล่ผสมบามันฮะเล่มันเหมือนกัน
เป็นเล่มั่นเหมือนกันตัวนี้ออกแดงดำนะหมอเนาะ
ครับ แดงดำแต่โครงสร้างใหญ่มาก
แต่โหนกไม่มีนะพี่น้องมีนิดๆนะฮะมีนิดเดียว
ตะหนกไม่มีฮะ ครับไม่
อย่างนี้ก็ขุนดีนะหมอเนาะ
โอ้โหขุนถ้าสายขุนต้องตัวนี้ครับ
พี่น้องครับ
สองตัวนี้คือขุนได้ทั้งคู่ครับ
ดูความเขาเรียกอะไรนะความยานเหรอหมอเรียกอะไร
ครับความยานหนึ่งความยานแล้วแข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่แล้วเขาเป็นวัวที่ยันยานที่ว่าจะเติบโตได้เยอะฮะ
อย่าง ครับ ครับอย่างนี้ลอยประมาณกี่โลครับหมอ
อันนี้น่าจะติด ขาด400กันนิดนึงฮะ
ครับครับ
ขาด400กันนิดนึง380มีฮะ
ครับ
ครับ
ก็380บวก
380แต่ว่าผมตีแค่350
อ่า
ตี 350คือให้คนซื้อไปมีกำไรอยู่แล้ว
ครับ ครับครับราคาวันถ้าซื้อวันนี้เท่าไหร่ครับหมอ
อย่าตกใจนะครับเดี๋ยวจะบอกราคา
ครับ อ่ะ
ฮะ 27,000ต่อรองได้ด้วยครับ
โอ้โห พี่น้อง 27,000 บาทต่อรองได้ด้วย
ครับ ครับ
หมอถ้าเกิด2ตัวผู้ ตัวเมื่อสักครู่กับตัวนี้2ตัวรวมกันลดได้อีกไหม
ลดได้ครับ
โทรมาคุยกัน
ครับ
โอเคเลยพี่น้องนะฮะ
ซื้อของต้อง
คุยง่าย หมอชัยคุยง่าย
ถ้า ซื้อของต้องลดได้ครับ
ครับหมอชัยคุยง่ายพี่น้องนั้นดูใกล้ๆนะฮะ
ครับ แต่ว่าของหมอชัยนี่ถ้าบอกว่าตัวไหนหน้าขุนคือหน้าขุนแน่นอนครับ
ครับครับเพราะว่าหมอชัยเองก็ขุนวัวมาก่อนไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่รู้กี่ล็อตแล้วนะครับไม่รู้กี่ขุนแล้วนะฮะ
ครับ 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 นี่ฮะ
ผมเองก็เคยมาทำคอนเทนต์ นั้นหมอชัยนี่โอ้โหคนดูเป็นแสนๆนะครับ
ครับ
สำหรับโรงขุนของหมอชัยนะฮะเนี่ยครับใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยครับผม ครับผมพี่น้องครับหลังจากที่วันนี้ได้ดูทั้ง แดงหยุดโลกนะครับสายหูฮินดูบาซินก็น่าจะถูกอกถูกใจแล้วก็ยังมีชาโลเล่แม่ท้อง 25,000 พี่น้องเอ๋ยฟังไม่ผิดนะครับแล้วก็ยังมีสายขุนอีก2ตัวเอาละครับหมอครับเดี๋ยวให้หมอ พูดอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาวัวหรือแนวทางทิศทางของราคาวัวการตลาดเป็นยังไงบ้างครับหมอ
ก็ตอนนี้ราคาการตลาดก็ยังถือว่า ยังไม่ดีเท่าไหร่ฮะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าถ้าวันอีกที่ผมซาวเสียงมาจากคนที่ซื้อขายวัวด้วยกันหรือว่าเป็นพ่อค้านะ
ครับ ครับ
เป็นพ่อค้าหรือว่าเป็นคนเชือดอ่ะ
ครับ
เขาว่าอีกประมาณไม่เกิน4 เดือนฮะราคาวัวดีแน่นอน
อ่ะ ครับ
เกษตรกรตอนนี้นะถ้าใครซื้อ ขุนก่อน
อืม
มีโอกาสครับมีโอกาสรวยนะฟังคำพูดผมไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีโอกาสรวยครับขุนได้เลยครับตอนนี้ซื้อก่อนเลยครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าซื้อแล้วอย่าซื้อแพงเกินความเป็นจริงนะทุกอย่างมันมีกำไรในตัวของมัน
ครับ ครับ
หนึ่งเราลดต้นทุนอาหารให้ได้
อืม
แล้วก็อย่าซื้อแพงเกินความเป็นจริงนะฮะ
ครับ
ผมก็เน้นตั้งหลายเคสแล้วว่า
ครับ
อย่าซื้อแพงเกินความเป็นจริง
ครับผม
ซื้อแล้วเราถ้าซื้อต่ำให้ได้คือสมมุติว่าเนื้อ380โลหรือ400โลแล้วเราซื้อว่าตอนณเวลานี้ก็กิโล70 บาท
ครับ
ถ้าเราซื้อได้70นั่นเรามีกำไรแล้ว
อืมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตอนที่เราซื้อเราจะมีกำไรหรือไม่มีกำไรนะ
ครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายพูดถึงแดงหยุดโลกอีกสักครั้งหนึ่งครับหมออนาคตจะเป็นยังไงบ้างตัวนี้
ครับผม ตัวนี้อนาคตกับผมนะ ผมไม่กล้าพูดว่าผมเป็นหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ตัวนี้ไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับถ้าพูดถึงว่าใบหูแล้วนะ
ครับ อืม ครับ
เขาอลังการมากครับ
ครับ
เขาเป็นสายเจ้าเพชรก็รู้อยู่ว่าสายเจ้าเพชรเขาจะเป็นวัวที่หูทิ้ง
ครับผม
ครับตัวนี้พ่อเขาจะเป็น ดวงตะวันนะ
ครับ
ดวงตะวัน5 ล้านนะ
ครับอืม
แต่ว่าสายแม่เขาจะเป็นสายเจ้าเพชรกับมาริโอ
ครับ
ทุกคนจะรู้จากคำว่าสาย สาย เจ้าเพชรกับสายมาริโอถ้าสายอินโดบราซิลนะจะรู้เลยฮะ ว่าสายนี้คือ ในแบน คืออลังการในเรื่องหูและโครงสร้าง
ครับ
ครับ
โอเควันนี้ได้ทั้งเปิดราคาแล้วก็ได้ทั้งความรู้จากผู้มีประสบการณ์ในวงการวัวอีกหนึ่งท่านนะครับกว่า30ปีคลุกคลีอยู่ในวงการนี้นะฮะ
มีชื่อ
ก็อยากจะปรึกษาในเรื่องด้านไหนเรื่องอะไรรับผสมเทียมรักษาทั่วไป
แล้วสังแต่กีบบัวด้วยครับนะ
แต่งกีบวัวนี่ด้วยพี่น้องนี่นะฮะแต่งกีบด้วยนะครับราคาเป็นกันเองราคาย่อมเยาโทรมาที่เบอร์หมอชัยผมได้ขึ้นค้างไว้ตรงหน้าจอแล้ววันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับผม
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับนั่นคือ หมอชัยนะครับก็เนี่ยฮะพื้นที่ด้านหลังนี่คืออาณาบริเวณของหมอชัยนะครับเป็นทั้งฟาร์มวัวฟาร์มแกะปลูกหญ้านะครับเลี้ยงสัตว์นะฮะรับผสมเทียมแต่งกีบนะครับ รักษา โรคเบื้องต้นทั่วไปได้หมดนะครับเนี่ยฮะก็สนใจก็โทรหาหมอชัยได้เลยนะครับวันนี้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ข่าวสารใหม่ๆด้วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ